สวัสดีค่ะกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะพี่ๆขาพบกันเช่นเคยกับน้องราพี อี พี ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบสี่ ค่ะ เจ็ดสองสี่ ประจำเย็นวันจันทร์นะคะพี่ๆขาวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะเช่นเคยน้องราพีมีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยค่ะ หนึ่งชุด สามสิบ รายการ สองร้อย บาททุกองค์ค่ะ ชอบรายการไหนโทรทักไลน์นะคะ ศูนย์เก้าเก้า ค่ะ ศูนย์แปดสี่หนึ่งห้าหกหนึ่งศูนย์เก้าสอง ค่ะ ห้าสี่สามเก้าหกหนึ่งศูนย์ นะคะ ส่งฟรีมีปลายทางปลายทางไม่มีบวกเพิ่มจ้ะโทรทักไลน์แอดไลน์กันได้เลยจ้ะพี่จ๋า ก่อนรับชมคลิปนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องราพีกันด้วยค่ะ หนึ่งวันมาสองรอบรอบเช้ารอบเย็นนะคะ รอบเช้าเริ่มต้นลงคลิป เก้าโมงเช้าค่ะ รอบเย็นเริ่มต้นลงคลิป ห้าโมงเย็นนะคะ ฝากพี่ๆติดตาม เป็นกำลังใจให้น้องราพีกันด้วยนะคะ รายการที่หนึ่งค่ะ สมเด็จนะคะพี่ขาแตกลายงาแบบนี้เก่าๆ สองร้อย บาทค่ะ รายการที่สองเป็นสมเด็จเก่ามี ลงลักไหมคะ ลักล่อนๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีเหมือนเป็นปิดทองด้านหน้า รายการที่สามจะเป็น เหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมค่ะ เหรียญเก่ามีเขาเรียกอะไรอะพี่ เก่าสภาพใช้เลยอะค่ะ เก่าสวยนะพี่นะ สอง อ่า สองร้อยบาทนะคะ รายการที่สี่เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะ ปู่ทิมวัดละหารไร่ปีหนึ่งเจ็ดจ้ะ หนึ่งองค์สองร้อยบาท สององค์สามร้อยบาท ห้าปิดตาหลวงปู่หมุนมาพร้อมกล่องค่ะ ต่อโค้ดด้วยนะพี่นะ ต่อโค้ดหมายเลข แล้วก็มีโค้ดด้วย หมายเลขสี่ห้าหกนะคะ ปิดตาหลวงปู่หมุน สองร้อยบาท สององค์สามร้อยบาทค่ะ หกเหรียญหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอ ต่อโค้ดนะคะ เหรียญหลวงพ่อมุมหนึ่ง อ่า หนึ่งเจ็ดค่ะพี่ขาปีหนึ่งเจ็ด อายุแปดสิบเก้าปี รายการที่เจ็ดค่ะ พระผงสุพรรณ เหมือนเป็นเคลือบนะพี่นะ สองร้อยบาทนะคะ รายการที่แปดเป็นพระศิวลี พระศิวลีพระอาจารย์ฟั่นนะพี่นะ ตรงนี้เขียนว่าพระอาจารย์ฟั่น เก้าค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิม ด้านหลังมียันด้วย สิบเป็นขุดสาหลวงปู่เผือก ขุดสะหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว สิบเอ็ด ปราบห่อรัชกาลที่ห้าค่ะ สิบสอง เป็นปิดตาพังพการ ต่อโค้ดด้วยนะพี่นะ โค้ดตรงนี้ ตรงหัวโป้มือของน้องละพีนี่ เหรียญปิดตาพังพการนะคะ สองร้อยบาท สิบสาม ค่ะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีปีหนึ่งสองนะคะ ด้านหลังเป็นยันดวงแบบนี้ สองร้อยบาทนะคะ สิบสี่ เป็นนางพญา นางพญาเนื้อดินเก่าจ้ะ สองร้อยบาท สิบห้า เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกวยค่ะ มีตรายางแบบนี้ ด้านหลังเป็นมีสิงห์ สองร้อยบาทจัดส่งฟรี สิบหก ค่ะ สิบหก จะเป็นเหรียญแม่ทัพหลวงพ่อแดง พ่อแดงยานวิลาศนะพี่นะ สิบเจ็ด เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะ เหมือนเป็นหลังแบบเลย สิบแปด เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่เอี่ยม ด้านหลังมีรอยจานมียันแบบนี้ สิบเก้า เป็นเนื้อดินหลวงพ่อปานค่ะ อุดด้านบนแบบนี้ ยี่สิบ เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดค่ะ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ปกโพ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม ด้านหลังเป็นยันตุ๊กตาแบบนี้ ยี่สิบสอง ค่ะพี่ขา เป็นเลดหลวงพ่อรวยลงยา เลดหลวงพ่อรวยลงยานะคะ ต่อโค้ดหมายเลขค่ะ ยี่สิบสาม ค่ะ หลวงปู่ทวดเสียนโต นี่ รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ปีสามหก ยี่สิบสี่ เป็นขุนแผนค่ะ แล้วก็มีเป็นตอกหมายเลขต่อโค้ดแบบนี้ โค้ดด้านบนหมายเลขด้านล่างค่ะ ยี่สิบห้า ค่ะพี่ขา เป็นเหรียญหล่อระฆังหลวงพ่อพรหม เป็นเหรียญเก่านะพี่นะ เก่าสภาพใช้เลยค่ะ ด้านหลังมียันแบบนี้ เหรียญหล่อระฆังหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ ยี่สิบหก หลวงปู่ทวดบัวข้าง มีรอยจานด้วยพี่จ๋า รอยจานสีด้านเลย ซ้ายขวาบนล่าง ปีสองศูนย์นะคะ ยี่สิบเจ็ดค่ะ ปิดตาหลวงปู่ไข่ วัดบางเลน วัดอ่าเชิงเลนกับขอโทษจ้ะพี่จ๋า อ่ายี่สิบแปดค่ะ เกตชัยโย มาพร้อมกล่องนะคะ สมเด็จเกตชัยโย สองร้อยบาท สององค์สามร้อยบาท ยี่สิบเก้าเป็นตะกรุดหลวงปู่ทิม ต่อโค้ดศาลาแล้วก็หมายเลขสาม นี่ต่อโค้ดตรงนี้อีก ความยาวอยู่ที่แปดเซนนะคะ อ่าเก้าเซนเก้าเซนเก้าเซนจ้ะพี่จ๋า สามสิบตะกรุด หลวงปู่ทิมแบบองค์นี้จะมีรูปรูปหลวงปู่ทิมแล้วก็มีเนี่ยสีเงินสีทองแบบนี้ หนึ่งองค์สองร้อยบาทรับคู่สององค์สามร้อยบาทจัดส่งฟรีค่ะ ศูนย์เก้าเก้านะคะ ศูนย์แปดสี่หนึ่งห้าหกหนึ่งศูนย์เก้าสองค่ะ ห้าสี่สามเก้าหกหนึ่งศูนย์นะคะสำหรับเย็นนี้สวัสดีค่ะ